หวัดดีครับผมพังพอนครับ อันนี้วันนี้เราพามาเที่ยวลานต้นไม้หาดใหญ่ครับนะมาแต่มากินตะหาดใหญ่นะครับผมเป็นลาดเขาปรับนะครับเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะครับผม เป็นลาดต้นไม้เราไปแล่อย่างไรบ้างครับ นะครับอันนี้ เดินเล่นนะเดินเล่นนะพามาบอก นี่นะครับ ตรงอ่าง ครับ นี่นะครับ ดำสตูล เล็กจริงๆครับผม นี่นะครับบรรยากาศก็ถือว่าก็มีมาตรการนะครับนะ มาตรการป้องกัน บอนกระดานะครับผม ชายชล ไม้สอง นี่น่าจะเป็นไข่นะครับ แปลกหน่อยๆ หูช้างด่างเหลือง อีพิ นี่นะครับเราเดินเลย ตามนะครับไข่มัน ดำสตูล แตง นางไหม ไม่พลือครับ ไม่พลือไม่พลือ ชั้นบนก็มีนะ น่าจะเป็นอาทิตย์แรก
ฉันก็เดินตาม
ไอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ยนี่
รัตนพล
รัตนพล
ครับผม
นี่รัตนพลนะครับผมก็ไม่ค่อยเห็นไม่ใช่ไรครับ <laughs> ตามปนี้เห็นเรื่อยๆเห็นอยู่เห็นบ่อยครับผม
เห็นบ่อยได้ปะเนี่ย มีถูกร้าน
นั่นนะครับ
ช่วงนี้กำลังฮิตเลยค่ะ
นะครับ
ราคาไม่แพง
ยกตัวนกไว้นะครับนะ นี่บน บ้านเราก็สวยครับนี่ไกเซอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไกเซอร์ก็สวยกันนะ ใครบอกว่าจีนจะมาบอลไทยทั้งนั้น
กินข้าวไม่ได้กินข้าวไม่ได้
นั่นนะครับบอลไทยเว้ยกันนะ โดนตุ้งโดนต้องกันนะ
วีซ่าไม่ผ่านจีนก็ไม่ก็ นี่ของร้านไหนอ่ะ นี่ครับ
มีช้างเผือกนะครับผม
เจ้าของร้าน
ช้างเผือกใบบัว
มาใกล้ก้องมาหน่อย
ไก่ตัวห้าม
ใกล้ไหมครับไปนั่งช่วยอยู่ ก็ว่าไปนั่งซัวอยู่อีกใกล้ของไหม เดี๋ยวว่าก้องช่วย
โอ้ นี่ไก่ราชาวดีนะครับผม ไว้เลย พระนคร เงินไหลมา นี่นะครับ บอนกระดาษด่างบอนนั่นมา เนี่ยบรรยากาศก็ถือว่า ใช้ได้ครับสำหรับคน รักต้นไม้ ตอมมายังเนาะ ด้านนี้ปานแดงนะครับผม เสน่ห์จันทร์บุษราคำ ไปเดินเดินเดิน บรรยากาศนะครับ ให้เดินเรื่อยๆ
นั่นแหละ เปิดหน้า
บัวแดงต้นใหญ่เลย
เอาแต่เดียวก็เอาเลย
น้องไหมน้องไหมนะครับ
เอาแต่จอบเอาเลยอย่าไปชอบ
บอนไม้น้ำคืน ชายชล ต้นเล็กๆนะครับนะนี่ สวยเลย จอมทัพ เป็นประกันไม้ บอนไทยหายาก สวยก็สวย นี่นะครับบรรยากาศ รอบๆนะครับผม หนุมานออกศึกหงส์สุวรรณ ม่วงมงคลม่วงมงคลสวยนะครับ กวนอิม สะน้อยปะแป้งนะครับผม เบอร์กินสวยๆนะครับ เบอร์กินเนี่ยสวยๆ เป็นรัน หน้ากวนอู เรน เอา สวย ช่างมงคล เนี่ยเป็นวันแรก วันแรกใช่ไหมน้องนี่
วันแรกค่ะ
วันแรกนะครับนะแต่ใครสนใจก็มีตลอดมาครับ
อันนี้จะมีทุกอาทิตย์ค่ะ ทุกวันอาทิตย์
มีทุกอาทิตย์ มีทุกวันอาทิตย์นะครับนะมาได้จะมากินตะหาดใหญ่
ของพี่เพจไหนคะ กลุ่มเหรอคะ
เป็นช่อง YouTube ครับเกษตรหนุกหนานสงขลา นี่นะครับ
ดูได้ถามได้จ้า
นี่นะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นไม้ สวยๆนะครับ สักนิมิตเป็นไม้ แต่งไม้ไม่ใช่ไม้จีนนะครับนะไม้เตยสวยๆเสน่ห์จันทร์บอนดำ นี่ครับบรรยากาศรวมๆนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับผม ถือว่าต้นไม้ มีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์เลยนะเป็นสายพันธุ์ไทยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์ไทยนะ ถือว่าสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะครับมาได้มากินตะหาดใหญ่นะครับผม มาเดินได้ทุกวันอาทิตย์ครับนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นไม้กินแมลง นี่นะครับสวยๆเลยนางไหมทั้งนั้น ฟ้าตาใช่ไหมครับพี่ บนฟ้าตาใช่ไหมครับ หรือว่าผ่าหัวใช่ไหม
อันนี้แยกหน่อครับ
อ๋อแยกหน่อครับ
อันนี้ผ่าหัว
อ๋อนู้นนะครับแบบผ่าหัว เบบีเบบีขายดี
เบบีผ่าหัวครับ
ขายดีแบบนี้ มาได้ครับทุกวันอาทิตย์ได้เลยนะได้รูห้าช้างเลยครับผมมาไม่เปล่ากันนะ มาแต่ก็ได้ละ งาช้าง ปลา กระท่อม กรานะครับ ครับ งาช้าง ไอสตูล นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลย ครับ สวยนะครับผ เอานะครับก็ ชมกันไปแล้วนะครับนะสวยงามไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็ฝากเพจนะครับเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลานะครับมากันได้ครับนะที่มากินตะทุกวันอาทิตย์นะครับผมตลาดต้นไม้ก็มีมาตรการก็คือ ป้องกันการแอลกอฮอล์นะครับใช้ผ้า ปิดจมูกทุกท่านนะครับนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม